ครับผมท่านผู้ชมมื้อนี้พอเที่ยงจะพาพี่พาน้องเดินทางมาติดตามตัวเลขกับคุณตาค่ำเนาะครับผมเนาะ คุณตาค่ำนี่เป็นคนหนึ่งที่เพิ่นฝันแม่นครับผมฝันเห็นเจ็ก งวดที่ผ่านมานั่นเพิ่นฝันมีทั้งเจ็ดทั้งห้าทั้งหนึ่งอยู่เด้อครับท่านผู้ชม แต่ว่าเพิ่นบ่ได้บอกจับใส่กันเนาะครับผมเนาะแต่ว่ามื้อนี้ก็บ่ว่ากันนะครับผม ตัวเลขแนวนั้นมันก็เป็นตัวเลขที่ถืกยากเนาะครับผมเนาะอ่ะเดี๋ยวลองไปฟังใหม่ครับงวดนี้ว่าพ่อค่ำจะให้เลขเด็ดๆตัวใดแบ่งปันให้พี่ให้น้องสิถืออกถือใจท่านผู้ชมแฟนช่องหรือบ่เดี๋ยวไปติดตามไปเบิ่งพร้อมๆกันแต่ว่าก่อนไปชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องสตาร์ด้าชาแนล วี สอง ด้วยนะครับ
กราบสวัสดีครับ คุณตาเคนกราบสวัสดีครับ
อ้าวเอออ้าวหวัดดีครับ
งวดก่อนฝันเกี่ยวกับเจกเนาะพ่อเนาะ
เออ
แต่ว่าก็มีหามีหนึ่งแต่ว่าเฮาบ่ได้ตัดบ่ได้อันนี้กันเนาะ
เออ
แต่ว่างวดนี้ฝันว่าจังไดพ่องวดนี้
บาดนี้งวดนี้ฝันว่าอ่า ยายอยู่เรือนนี่ล่ะไปไปไปใส่เบ็ดเพิ่นว่า
เพิ่นว่า
ชวนไปใส่เบ็ด
ครับ
เออบาดนี้ก็ ไปก็ไปตัวว่าก็เลยไป
อืม
ไปใส่ไปฮอดห้องแล้วก็ เพิ่นว่าแบ่งกันเนาะอั่นเบ็ดใส่ไผใส่มันผู้ใดสิหมานเพิ่นว่า
เพิ่นว่า
เออ แบ่งก็แบ่งว่า
อืม
<laughs> ก็เลยแบ่ง
เม็ดหลายบ่พ่อ
ฮะ
เม็ดหลายบ่
บ่เบ็ดผู้ละสิบผู้หลังนี่ล่ะเออ
อืม
ก็เลยแบ่งให้เพิ่น บาดก็ใส่ไผไปใส่มันนี่ล่ะ บาดถึงเวลายามก็ไปยามบาด ยามก็ได้อยู่เพิ่นก็ได้ ข้อยก็ได้ ได้ปลานั่น
ครับ
อ่า ไปเมื่อเมื่อ ได้แล้วเพิ่นว่า ก็ไปพากันมาได้ ปลาดุกปลาคอเนี่ยล่ะได้มา
โอ้โอ้ได้หลายที่สั่น
เออ
อืม
ได้มาก็มาฮอดเรือนพี้ล่ะ แต่ว่าบ่ทันได้เฮ็ดกินจั่งใดดอกก็เลยให้เมียบาดนี้ เออปลาก็ได้
อืม
ก็มาขังไว้
ครับ
ขังเออ <coughs> ก็นี่ล่ะ ปลาในปลานี่บาดนี้สิแปลเป็นเลขเนาะ
ครับ
ปลาก็สิเป็นแปดนะ
ปลาเนี่ยครับตีเป็นแปด
ตีเป็นแปดปานผู้เฒ่าก็สองคน
อืม
ก็เป็นเก้า
ผู้เฒ่าสองคน
เก้าเก้าแปดนะ
เก้าเก้าแปด
เออ
เพราะว่าผู้เฒ่าสองคนก็ต้องก็ต้องสองเก้า
เออ เออ
<laughs> เป็นเก้าเก้าแปด <laughs> โอ้โห
เออ สามตัวนี่ เออ
จังสี่บ่แม่นบ่พ่อ
เออบ้านนี่ก็ คันตัดเอาสองตัวบ้านนี่เอา คนก็สองคนไปใส่เบ็ดเนาะ
ครับ
เอาแปดสอง เก้าสองไปนำ
แปดสองเก้าสอง
เออ
พอผู้เฒ่าสองคนก็สองเก้าอยู่แล้วเนาะ
เออ เออ
แปดสองสองแปดนี่ก็คือปลา
เออ
กับผู้เฒ่าสองคน
เออ
อืมแต่อันผู้ซื้ออันพอใหญ่เจกเพิ่นบ่มาบ่
ยังยังบ่ทันเห็นโผล่อยู่อือ
บ่ได้เห็นเลยบ่งวดนี้อ๋อ
แต่ว่าถ้าเบิ่งบางทีว่าใกล้ๆเที่ยวมันมาหาก็เป็น
อ๋อเพิ่นมักมาไกลๆบ่พ่อ
เออ
ไกลๆหวยจอกจังมา
มื้อคือคือสิออกมื้ออื่นนี่ นั่นที่มันคิว
อ๋อ
เออคือมันสิเลขสิออกมื้ออื่นมื้อแรกนี่เพิ่นสิมานะเพิ่นสิมาหา
ครับแต่ว่าเพิ่นก็มาทุกงวดแม่นบ่
เออ มาแต่ว่าหันเพิ่นคันว่าเป็นตามีเจ็ดเพิ่น อ่ามันก็สิให้ปัญหาอยู่
อื
เออบอกเป็นแป้นนั่นละให้
ม ครับ อ๋อเนาะ
เออ
แต่ว่างวดนี้พ่อได้เห็น
เออ
เลยฝันว่าแต่ได้ไปใส่เบ็ด
เออ
กับคุณยาย
เออไป
ก็ได้มาหลายเติบอยู่ปลากระได
เออ
ก็เลยตีให้ปลาก็เป็นแปด เถ่าสองเถ่าก็เป็นเก้าสองตัวก็เป็นเก้าเก้าแปด
เป็น เก้าสองตัว เออ
ถ้าไผบ่มักสามตัวกะ
คือคือสองสองสองเก้ากับสิบแปดไปหั่นบ่จังว่าเนาะ
<laughs> อ๋อเก่าตามเพราะว่านี่ล่ะกับสองเก้าสองเก้านี่มันก็คืออยู่เพราะว่าผู้เฒ่าสองคน
<laughs> เออ เออ เออ
สองคนนี่ก็เป็นสองเก้าได้อีหลีแมนอยู่
เออ
เพราะว่าหลายคนหลายท่านเพิ่นเคยฝันอยู่
เออ
สองเก้าสองแปดเพราะว่าป่า
ตี ตีไปจังซี่ล่ะตี
ครับผม อ่าแอดมินอันเขียนตัวเลขมาให้เนี่ย
อ่า
สองเก้าสองแปดเนาะพ่อเนาะ
เออ
บ่อยากถามมึงพ่อใหญ่เจี๊ยกนะงวดก่อนเรามาคือตีว่าเจ็ดมีเจ็ดมีหยังมีเจ็ดมีหนึ่งคือจังเขา
เออ
เขาท่าอยู่เด้ เอาเนาะครับผมเนาะ
<coughs> เออ
พ่อเราก็จะฝันบ่ทันยาวครับผมเพิ่นว่าถาโค้งสุดท้าย
เออ
บ่แน่คันโค้งสุดท้ายนี่มาอาจพ่อใหญ่เจ๊กนั่นอาจจะมา
เออ
คันมีเจ็ดเพิ่นก็จะบ่เว้าแนวอื่นคัน
เออ เพิ่น คือคือวันคืนวันที่สิบห้านี่ล่ะ
ครับ
เออคันเพิ่นสิให้ เพิ่นสิมาหาก็ได้
อ๋อคันเพิ่นคันเพิ่นสิให้เพิ่นสิมามันคือมันที่สิบห้า
เออวันที่สิบหกมันก็ก็แปลว่ามันออก
ห่วย เฮ็ดจังได๋ล่ะลูกอยู่บักไก่อยู่ในเมืองอุบลพุ่น
<laughs> ว่า
ห่างกันเป็นร้อยกิโลพุ่น
ตัวใดก็คะตัวเลข
อัน อิหยังล่ะเก้าเก้าแปด
เออ
กับสองแปดสองเก้า
เออ
อืม แม่นแปรลงโตนั่นล่ะ
สองแปดสองเก้า
แม่น
เออ
แปรลงโตพระผู้เฒ่าสองคนเนาะ
เออ
เออเอาพ่อยกให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งแน่พ่อ
อืม
นี่เด้อครับผมท่านผู้ชม
เออ
ตัวเลขของคุณตาเคนครับผม
ฮะ เออนี่ล่ะ
เอาเอามือขานี่ลงอีกแน่พ่อมันบ่เห็นเลขสองบ่เอาลงลงใต้เออ
นี่บ่ เออเออเออ
นี่ครับผมตัวเลขของตาเคนของงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองห้าหกแปดนะครับผมเนาะ
อืม
ผู้เฒ่าก็ตรงตัวอยู่หรอกครับท่านผู้ชมผู้เฒ่าสองคนเคยมีเด้ เคยมีอีหลีผู้เฒ่าสองคนก็เป็นเก้าสองตัวครับผมก็เป็นเก้าเก้าแปดเพราะแปดนี่ก็คือป่าครับผมเนาะ
อืม อืม
สองแปดสองเก้าก็แมนครับผมเพราะว่าผู้เฒ่าสองคนก็เป็นสองเก้าได้สองแปดก็คือ ผู้เฒ่าสองคนกับป่าไผมาก็ลองพิจารณาเบิ่งครับผมเนาะพอเที่ยงก็ติดตามให้แค่เป็นแนวทางครับผม
เออ
มองได้มีตัวเลขพอเที่ยงก็อยากไปมองหันละเอาแนวทางมาฝากพี่ตอนน้องเนาะผู้ใดชื่นชอบค่อยเอาครับผมบ่มักก็บ่ว่ากันครับผมเนาะ
อืม
ไผมากก็แคปหน้าจอไปเบิ่งแต่ว่าท่านใดชื่นชอบแคปไปไว้ถ้าเบิ่งคันซื้อเก้าเก้าแปดให้ถือสามตัวตรงๆเด้อครับผมท่านผู้ชมสองแปดสองเก้าให้ถือจังๆให้มีเงินมีคำกันสมุทุกคนคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณคุณตาเคนหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับ
เออ โชคให้มัน
แต่ว่าจะฝากไปใส่ครับท่านผู้ชมเพราะมีของดีมาฝากพี่ตอนน้องเป็นสีผึ้งน้องช้างเอาไปซอยขาดซอยขายครับผู้ใดได้ไปแล้วขายของดีดี
สีเผิงน้องสร้างพุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์หรือว่าโชคลาภตลับสีขาวจะเป็นตลับสีเผิงน้องสร้างเมื่อวานนี้พอเที่ยงเดินทางไปหาปูปูให้ตะกรุดมาในตะกรุดนี้จะเป็นเครือเขาหลงเครือเขาหลงดีแนวใดไผมีติดตนติดตัวไว้จะเกิดบารมี มียิ่งเห็นมียิ่งหักผู้ชายเห็นผู้ชายหลงหรือว่าเอาไปซอยค้าซอยขายเคยมี เอฟ ซี เพิ่นบูชาไปแล้วเพิ่นโทรมาบอกพอเที่ยงแต่ก่อนเบิ่งแต่เขาเจ้าขายพอเที่ยงเอ้ยว่าสั่นพอได้ไปแล้วขายของดิบขายของดีขึ้นท่านตาเห็นเอาเนาะครับผมเนาะท่านใดจะเอาไปซอยขาดซอยขายเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดชัดๆจากปากปูได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่าน้องสร้างเลยมีความคิดคุณคุยกับหลวงปู่ขี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนไปบ้านที่เฮือนก็ไม่รถก็ดีที่เป็นสีมงคล ทำมาค้าขายกับบริตกดำ อ่ามีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องสร้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าสร้างมีคุณ อ่าคนบ่เข้าใจสีไปเสื้อจะว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเองอันนี้น้องสร้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูปรัสราก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปที่เหมือที่เหนือไปอ่ามันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
เอ่อมีพุทธคุณมีโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีน้องสร้างมีหนังสร้างมีงาสร้างแล้วเพิ่นว่า ทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ครับ ครับ
คือตูมฟูม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมจะว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อ ฝากตูม
บานพ่อตาปูนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่ นี่มันไม่คุ้น
โอ้ว่าสิถามอยู่ครับผมนะ <laughs> เป็นเป็นเป็นพระพุทธเป็นอีหยังครับผม
เออเออ พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ นี่เป็น
อืม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งีดำมีตำนานมากันผีกันสางกับบ่ลงในน้องสร้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด
อืม
จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำนานอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิไรร้อยแปดจบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้อ่าคืออาจารย์ที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้ร้อยสองปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก อ่า อ่าทายไป สองปู่รอด อ่าวัดกุดคูน อ่าปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
อ่าสามปู่เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนในคนมั่งมียุคจริงสว่างกันมันจะทิวดูครับ
ครับ
นี่นี่นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์วิโรจน์ยัตนบนคือปู่รอดทงสีเมือง อ่านี่มันบวกบวกสายได้บ้าน
ครับ
เพิ่นมาจากสายสายบ้านเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา